พระองค์นี้ ดูใกล้ๆดูที่ตาร้อง ร้องแบบฆ่ามันฆ่ามัน น่าจะมีชิ้นส่วนของมนุษย์ หรือชิ้นส่วน ที่เขาใช้กันแล้วก็สารกัมมันตภาพรังสี กำกับด้วยอาคมคาถา อยู่หน้าศูนย์เด็ก พัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของกรมพลาธิการแหล่งสมาคมในสิบ
พระองค์นี้มีส่วนผสม
ลูกจ้าง
แปลกๆนะ
ก็ถึงเจ้าหน้าที่นะคะ
หน้าเหมือนจะยิ้ม แต่ทำไมบอกฆ่ามัน งง เจ็ดบาท
เราก็ของบซ่อมโรงอาหารของแหล่งสมาคมในสิบนะคะลูกจ้าง ของ กรมพลาธิการทหารบกนะคะ
เขาเอามากันไม่ให้นก
แล้วก็มีความชำรุด
โอเคเราก็นึกว่าอะไรอ๋อเขามากัน
มีการชำรุดเยอะนะคะ แก้ไข แล้วก็มีเครื่องเล่นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้นะคะไม่ทราบว่าเอางบที่ซื้ออะ เอางบไปทำตรงนี้แล้ว ลูกน้องอะค่ะไม่ค่อยได้ส่วน ใช้ตรงนี้เพราะงานเยอะนะคะ ก็ทรุดโทรม แล้วก็ดู ปรับปรุงห้องน้ำ เสารอบๆอาคารก็ชำรุด
ถังขยะก็สูงสูง สูงเลยโต๊ะกินข้าว